สาธุว่าลูก
อืม
เออฟัง
อืมนี่มาเจอ ตัวนี้เนาะกระซิบกัน กระซิบคืออะไรเนาะ
สาธุโปรดสายลูกหลานเด้อจ้ะ
ฮะ
อีนี่แหละจริงๆเลย
ลูกหนูแม่ลูกหนู
อืมเอ๊ะ ฮะ
ลูกมึงก็ช่างมึงก็อย่าพูดบ่อยพูดจังเลยพูดไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่เข้ามาลูกมึงเงียบอยู่คนเดียวมึงก็พูดเอาพูดเอาพูดเอาพูดจนหัวรูดเลยให้คนอื่นก็พูดบ้างมามาข้างหลังมาโอ้ยมา ข้างหลังมาให้หมดนะนะ
อืม
มาอยู่ข้างหลังก็ได้แต่ข้างหลังนะได้แต่เสี้ยวของมันนะถ้าอยู่ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
ใจแล้วแหละแล้วดาเหรอไม่แม่
อืม เออ เดี๋ยวกำลังส่องอยู่กำลังส่องอยู่ น้องเฟิร์นกำลังส่องอยู่นะครับ
มึงดูดีๆนะ
อืม อืม
เออจ้า
อืม
ของในตัวตำรับเขามาให้นะ มันเป็นเป็นเป็นไม่เข้าเลย
<laughs> หายเถอะ
สมบัติสมบัติตลอดเด้ ฮะ ยังไม่ได้กับเขาเหรอ
อืม
ให้กูเขียนอีกแล้วเหรอ
ตัวใดล่ะตัวใด ถามน้องเลยเนาะถามน้องที่ไหนเอาเอาบอกที่แม่กระซิบ น้อยโอ้ยกระซิบควายเถอะ กระซิบควายเถอะ ฮะเอาดังๆนะ เจ็ดห้าหก อย่าพอดังอย่าพอดัง เอาเจ็ดห้าหกเพิ่นน่ะ เอาหมันเด้อที่แม่เจ้า ลูกสาวได้คนเดียวด้วยนะ
แมน
อืม
เมื่อไร
อืมอืมอืม อืม เดี๋ยวรอน้องเฟิร์นนะครับ เพิ่นกระซิบควายโพดประชัดมั้งหั่น <laughs> เอาเพิ่นก็จอบจอบถ่าอยู่นะ อืม อืม อืม
มึงมาจับใครกูไปนี่
ฮะ เพิ่นจะให้ของไผของมันเด้อครับ เลขใครเลขมัน ครับเลขใครเลขมันนะครับ
เรื่องเงินน้อย
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นเอากระซิบซะอีกนะกระซิบกระซิบ <laughs> เอาถามมาหัวเรอไปเนาะเอาเอาให้จังไดเนาะจึงบ่ให้เปิดมาที่ไหนให้จังไดเนาะเนี่ยเนาะ
มันจะได้เฮี้ยนไง
เฮ็ดจังไดเขาจะได้นำกันมาที่ไหนเอาตายซื่อๆโอ้ตาย
ต้องเปิดตอนที่กูไม่อยู่เท่านั้น
ใจนะตัวน้อยเนาะ มาแต่ใส่ละบัดที่นี่คือข่อยจะได้นำไปพ่อ
ดูดัง
หือเงา <laughs> โอ้ย ฮะตัวใดล่ะ
ห้าเก้าศูนย์
โอ้
อ่าห้าเก้าศูนย์เด้อ สาธุพิมพ์สาธุเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับท่านที่กำลังติดตาม รับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ
อ่ะเราให้เจ้าแล้วนะ
เปิดด้วยนี่ป่ะครับ
เหลือแต่ลือ เอฟ ซี ลือ
ฮะ
ให้เฉพาะ เอฟ ซี หรือ
ให้แต่พอ เอฟ ซี เลยโอ้ย
ใครจะเฮี้ยนกว่ากัน
แล้ว เอฟ ซี ว่าจะได้ไหม
เพราะว่า
เอฟซีก็ไม่ให้ดูนะครับให้ให้แต่ เอฟ ซี อ้ว สองแปด เฮ้ยบ่ให้เห็นน้ำบ่ให้เห็นน้ำ
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันไง
นั่น
ใครเฮี้ยนใครเฮี้ยนมันไงแล้ววันนั้นก็มาใส่กันดูว่าใครแน่กว่ากัน
เอาใครแน่กว่ากัน
ห้าศูนย์เก้า
แน่นอน
เอาไปน้องจับบ่เด้อ
สองคนนี้ไปด้วยกัน
ของใครของมันนะครับหืม
เสื้อแดงมานี่
หืม
เสือแดงเสือแดงลุง
ของใครของมันนะครับผมปูให้ของ
ลุงเสือแดง
ไม่ให้ปิดปิดปิด ไม่ให้ไม่ให้ เดี๋ยวเราต้องไป ถามน้องใบเฟิร์นให้ได้ นี่เราต้องถามใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นให้ได้ <laughs> ปู่กระซิบเข้าหูน้องใบเฟิร์น
ของท่าน
อืม
ใครจะเฮี้ยนกว่ากันไปใครสิบมัน
หืม
ไป
ปั๊บ
เบิ้งของห้องพี่น้อง
หืม
ที่ได้พ่อทนละ
คงจะมีดีเคลื่อนละร้อยตัวละ
อืมอืม
คนหาลอตเตอรี่ได้แล้วครับทั้งคุณ
อืม
คนหาลอตเตอรี่แล้วทั้งคุณ
อืม
ก็จะทำยังไงชาวบ้านก็ไม่เขาต้องการแบบนี้ยาย
อืม
ก็ตัวเดียวให้ไม่พอก็เขียนไปแล้วตัวเดียวยายก็เห็นอยู่ แล้วจะให้ทำยังไงกันนี้เมื่อเขาอยากเอาเป็นของตัวเอง โทษปูไม่ได้ต้องโทษพวกเจ้า ก็สามตัวไง เห็นไหม ตัวไหนก็ไม่รู้จักพอยายทำไงนั่นยายก็มาส่งเอา
ตัวเดียว
ให้เพิ่นจับลอตเตอรี่
เออ
เอา ได้บอกของเขาท่านได้ได้เด่นนานผู้ต้องหัน ที่เขารออยู่ตั้งโดนแล้ว อ่ะของใครตัวแน่กว่ากันบ่าวอีสานที่เกินได้ทีหลังต้องแน่กว่า ดูของบ่าวอีสานที่เกินเด้อพี่น้อง โดดโดดลงจากหันช่องใหญ่มาทั้งที่เด้อพี่น้องบัดนี้มาแล้วของเขามาแล้วเปิดเลย ให้พี่น้องเบิ่งเลย
ผมอยู่ด้านหลังครับ ผมจอบเห็นทุกใบครับ
จบกันได้แล้วครับได้แล้ว
ผมเห็นทุกใบครับลงท้ายด้วยสองแปดเบิด
นะครับตอนนี้เป็นส่วนตัวเลยนะครับ
นะครับ เห็นลงท้ายด้วยสองแปดหมด
ช่องอื่นช่องอื่นก็ห้ามถ่าย
นะครับเห็นลงท้ายด้วยสองแปดทุกใบ
ถ่ายของใครของมันนะครับ
งาน
อ้าว
อ่า
เลขถูกใจ
งานโอ้ถือใจน้องใบเฟิร์นนี่เนาะ
ถามเขาแล้วกัน
งานถามครับถาม
จ้า <laughs>
นะครับ ถามถาม ถามใบเฟิร์นถามใบเฟิร์น
เข้ากันเป๊ะเลย เข้ากันเลยครับเข้ากันกับเลข
ถามใบเฟิร์น
ตัวนี้เหรอ
บ่าวอีสานที่กันนะครับ
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าเฟิร์น <laughs> อืม
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น
เสียงบ่นั่นเอาให้พี่น้องบ่ดีจักหน่อยนี่ นี่นะครับ โอ้ยล้มก็ล้มเนาะ เอาพี่น้องเอาจังซี่
เออเราผับหายาดีแล้วเฟิร์นเก็บไว้ดีๆเด้อเฟิร์นไม่ถือเอา เออ
ร้อยคูณร้อยนะ
เป็นก็อยากซื้อ
โอ้สาธุลอยลอย
โอ้ร้อยคูณร้อย หน่อยแท้ครับผมพันคูณพันโลด
ตัวนี้ใช่ไหมปู่ ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
มีตาม
อ้าวเอาละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เนาะเก็บไว้เดี๋ยว
มาลำนะ
เพื่อ
อืม
มีการ
จ้า
ถ่ายทำคลิปส่งพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
มา ให้แต่ได้อีหลี
มีน้องสาวไหม
ช่อง
น่ะ
อืม
ยูทูบ บ่าวอีสานที่กันนะครับทั้งเพจ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งไปสดๆเลย
สาวคนเดียวเหรอ แม่เคยเอาออกคนหนึ่งไหม
ไม่เคยจ้ะ
ไม่มีเนาะ
จ้า
มาลำนะ
จ้าให้จะถือ
ใส่ชุดสีเขียว
จ้า
ได้ลำแน่แน่ไม่ต้องห่วง
โอ้สา
รับแน่
ตัว
ธุเออ
แน่
ตัวใดเนาะมา
สิให้ลางานมาล่ำเลยจ้ะ
อืม
อืม
ตัวใดเนาะมาที่นี่พ้อกันมาที่เฮาที่นี่
ลาลา
เอาเอา เอา
เออ มาใกล้แล้วเออ
อืม ว่า
แม่
ก็ได้คนเดียวนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าสาธุ
อืม
ตายาก็ตายาเถอะก็แซงโค้งแล้ว
อืม
เดินทางโค้งแล้ว
เนี่ย อาจจะทำยังไงก็ดูดิท่านพอใจคุณเนี่ย
อืม
อีกหน่อยจะได้เป็นม้าทรงอ่ะ
อืม
จะจองไว้เลยล่ะ
จ้า
จะทำให้ชาวบ้านรวยก่อนแล้วจะได้เป็น
สาธุเออ
อืม
ชาวบ้านรวยมันได้เป็นแน่
โอ้สาธุว่าลูกเออ
ต้องเข้มแข็งถ้าเป็นลูกกู
อืม
จ้า
อย่าอ่อนแอปอเปียก
จ้า
จะเด่นจะดังจะดังไม่ยาก
แล้ว
อืม
ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วย
น้องเฟิร์นจะบอกไหมเนาะ ปู่กระซิบบอกเมื่อกี้นี่น้องเฟิร์นจะบอกไหมเนาะ อ่าอ่า อ่า ปู่กระซิบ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 เอา ตัวใหญ่ๆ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 เอา เอาลูกปู่เอา ซ้ำนี่บ่เอาถูกแล้ว นี่
น้องคนนี้นะ
อืม
น้องเขียนให้แล้วครับ
อืม
ได้แล้วครับผม
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นปู่กระซิบบอก เจ็ดห้าหก แม่นบ่ ฮะ
สมชานสมชาน
แม่นบ่ครับแม่นบ่
รถพุดออกรถพุดออก
แม่นบ่ครับเมื่อกี้นี่ น้อง น้องเฟิร์น ปู่กระซิบบอกตัวนี้บ่ ตัวนี้นะ เจ็ดห้าหก อ่ะนะครับผมปู่กระซิบบอกน้องเฟิร์น นี่เด้อนะครับปู่กระซิบบอกน้องเฟิร์นเจ็ดห้าหกนะครับ ได้แล้วนะครับผมได้แล้วนะตัวนี้เนาะ นี่นะนี่ เจ็ดห้าหกนะครับผมเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหกปู่กระซิบบอกนะครับ เจ็ดห้าหกปู่กระซิบบอกน้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นตะเฮียนจริงจับปิงปองที่เดียวสามลูกมันจะตรงกันไหม จับตรงนี้นี่ปิงปองจับให้หน่อย น้องเฟิร์นเสียงเสียงทายให้หน่อยเอา
น้องเฟิร์น
แม่นครับผมอ่ะเขย่าเขย่าจับทีเดียวสามลูกเลยเด้อ
นี่ บ่แม่นงูดอก คนเล่คนเล่
ทูเดียวคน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 เดียวสามลูกทีเดียวเลย เอา
น้องเฟิร์น
เอาห้ามดูห้ามดูห้ามดู
กำเลย
ห้ามดูห้ามดู
เอาว่างให้น้องเฟิร์นเลี้ยงเลี้ยงเอง
เออเอา มาแล้ว
ตัวนี้บ่ใครสัตว์แทน
ตัวใดแล้ว ศูนย์
ศูนย์
เฮ้ยเก้า
เก้า
ศูนย์เก้า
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 ศูนย์เก้า ยัง
อุ้ยอุ้ยมันพอชัดว่ะ หืม
ห้าห้า
หืม
หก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 
หืม ศูนย์เก้าหกเก้าสามเก้าห้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แมน ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
อืม ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านี่
ใส่ โอ้ถือได้เจ้าบ่ที่นี่ อุ้ยโอ้ได้แล้วตี
เอ๊ะเราได้ละศูนย์เก้าห้าดิ
ใส่ ป๋อได้แล้วตีเนี่ย
ได้หมดเลย
เอาน้องเฟิร์นก็จับปิงปองได้ศูนย์เก้าห้า